หลังจากนี้เนี่ยใครจะตัดสินยังไง หรือใครยังจะมองหนูยังไงยังจะรักหนูหรือเปล่า หรือว่าใครยังอยากจะเข้ามาด่าหนู หนูก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้ว เพราะว่าอย่างน้อยหนูก็ได้มาพูดในส่วนของหนูแล้วนะคะ โอเค งั้นเราเข้าประเด็นแรกนะคะ ประเด็นโกงค่าตัว ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ย มันไม่มีจริงแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นแน่นอน เพราะหนูไม่เคยโกงค่าตัวใครนะคะ โกงค่าตัวในที่นี้ก็คือ มีคนบอกว่าเรื่องประเด็น 70 30% 70 30%เนี่ยก็คือเป็นข้อเสนอนะคะที่หนูเนี่ยเสนอกับน้องก้าวนะคะว่าถ้าน้องก้าวมาอยู่ค่ายหนูเนี่ยหนูจะมีส่วนแบ่งจากการทำเพลงให้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลิกคุยทั้งอำเภอ หรือว่าเพลงทุกเพลงที่เราทำร่วมกันเนี่ยแบ่งให้ 30% และพี่เนี่ยขอ 70% เพราะว่าจะแบ่งให้ลิลลี่เนี่ย 30% นะคะแล้วก็ 40% เนี่ยก็ขอสำหรับเจ้าของค่ายแล้วก็ขอสำหรับค่าการลงทุนต่างๆเนาะแต่ว่าทำไมถึงให้ 30% ตรงนี้ไม่ได้ เพราะน้องเนี่ยปฏิเสธที่จะมาอยู่หรือว่าปฏิเสธที่จะมาเป็นศิลปินของหนู หนูก็เลยให้ตรงนี้ไม่ได้ สัญญาใจที่ทางฝั่งน้องออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่ความจริง ไม่เป็นความจริง เราไม่เคยมีสัญญาใจกัน แต่เรามีข้อเสนอซึ่งกันและกันว่าถ้าน้องก้าวเนี่ยมาเป็นศิลปินค่ายหนู คือการที่หนูจะพูดให้น้องมาอยู่ในค่ายหนูได้เนี่ยหนูต้องมีข้อเสนอถูกไหมคะ ข้อเสนอใหญ่ ๆ หลัก ๆ เลยที่เราคุยกันก่อนเราจะปล่อยเพลงนะคะ คุยกันก่อนเราจะปล่อยเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ ข้อแรกคือ ถ้าน้องก้าวเป็นศิลปินค่ายเจนนี่ เจนนี่จะแบ่งค่ายอดวิวให้น้องก้าว 30%ในทุกๆ เพลงที่เราจะทำร่วมกัน ไม่ใช่แค่เลิกคุยทั้งอำเภอ ข้อที่ 2 ประเด็นนี้ประเด็นใหญ่เช่นกันเรื่องค่าตัว 3,000 บาท ค่าตัว 3,000 บาท ฝั่งน้องออกมาบอกว่า เป็นค่าตัวที่ให้น้องเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพลงมาภาคใต้ แล้วทางเราจะจ่าย 3,000 ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ คือ 3,000 เนี่ยแค่ค่าเดินทางก็หมดแล้วค่ะทุกคน แต่ข้อเท็จจริงมันคือ 3,000 บาทเนี่ยหนูจะให้น้อง ถ้าน้องเป็นศิลปินค่ายหนู แล้วเจ้าภาพเนี่ยไม่ได้จ้างน้อง หนูจะเอาเงินค่าตัวของหนูเนี่ยให้น้องเอง คือแบ่งให้น้องเอง เพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าเราทำเพลงร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ดีมากๆ หากเรามีศิลปินผู้ชายอยู่ร่วมค่ายด้วย ก็เลยเสนอไปแบบนี้ และถ้าทุกคนถามว่า 3,000 บาททำไมน้อยจัง ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเพลง ไม่มีใครรู้ว่าเพลงจะดังหรือไม่ดัง ถ้ามาเทียบกับตอนนี้ค่าตัวน้องก้าวเนี่ยก็คงจะพุ่งแล้ว คงไม่ใช่ 3,000 บาทแล้ว แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า 3,000 เนี่ยเป็นข้อเสนอสำหรับให้น้องเนี่ยมาเป็นศิลปินในค่าย แต่ในเมื่อน้องปฏิเสธก็แปลว่า 3,000 บาทเนี่ยก็ไม่มีการเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่เคยทาบทามน้องให้มาร่วมคอนเสิร์ตในราคา 3,000 บาทไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ประเด็น 30 70 อันนี้ทุกคนเคลียร์นะคะ เพราะว่าจะให้ต่อเมื่อน้องเป็นศิลปินในค่าย แต่น้องปฏิเสธไปแล้ว ทีนี้ปัญหามันเกิดได้ยังไง เราเริ่มแรกเลย ปัญหาเกิดขึ้นจาก ตอนที่น้องก้าวออกมาไลฟ์สดเนี่ยน้องบอกว่าน้องอ่ะ มีผู้คนในโซเชียลเนี่ยไปรุมด่าพ่อน้องรุมด่าน้องรุมด่าครอบครัวน้องจนน้องเสียหาย น้องก็เลยออกมาไลฟ์สดปกป้องตัวเองจนเป็นข่าวกระแสดราม่าต่างๆแล้วทางฝั่งน้องเนี่ยบอกว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นคนเริ่ม ซึ่งฝั่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่มเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย เกิดจากนี่นะคะ เกิดจากเพจหนึ่งที่เป็นเพจสำหรับ คือเพจนี้เป็นเพจที่โจมตีหนูมาทุกเรื่องแหละโจมตีมาตลอดในระยะเวลาที่นานมากๆคือจริงๆตัวหนูเองเนี่ยก็ปล่อยวางกับเพจนี้และไม่เคยไปสนใจเพจนี้แล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้พอเขาออกมาโพสต์เนี่ยทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนูด่าแม่ด่าลิลลี่ด่าครอบครัวด่าเด็กในค่าย หนูก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาโพสต์ชี้แจงในอีกโพสต์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเป็นเรื่องหลังถัดจากโพสต์นี้แล้วกันนะคะอันนี้ขออนุญาตชี้แจงสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อน ก็คือมีเพจหนึ่งเนี่ยค่ะ ออกมาโพสต์ว่า เฉาสุดฮอต วงในกระซิบมาค่ะคุณค่ายเพลงดังที่ดังเป็นพลุแตกกับเพลงที่เคยเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า มีการเบี้ยวค่าตัวกันอันนี้ไม่มีนะคะการเบี้ยวค่าตัวไม่มีแน่นอนพูดแล้วขนแขนดิฉันลุกเลยค่ะมีใจความว่าตอนเริ่มทำเพลงทางเจ้าของเพลงได้ตกลงกับนักร้องร่วมซิงเกิลโดยเป็นสัญญาใจว่าจะอัพลงแพลตฟอร์ม YouTube แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน 70-30% สัญญาใจไม่มีอยู่จริงค่ะหนูอยากรู้ว่าหนูจะไปสัญญาใจได้ยังไงในเมื่อหนูยังไม่รู้เลยว่าเพลงจะดังหรือเปล่าและหนูมีสิทธิ์อะไรที่จะไปแบ่ง 30% ให้น้องทั้งที่น้องเนี่ยไม่ได้มาเป็นศิลปินค่ายเรามันเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งกันและกันเรื่องนี้พ่อรู้ดีหนูรู้ดีน้องก้าวรู้ดีว่ามันไม่ใช่สัญญาใจแต่มันเป็นข้อเสนอที่ทางคุณเนี่ยปฏิเสธไปตั้งแต่ตอนนั้น นะคะตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะอย่าว่ากันนะหนูตื่นเต้นมากเพราะเรื่องมันใหญ่มากอ่านต่อเนาะแต่หลังจากเพลงดังเป็นพลุแตกกลับคืนคำไม่แบ่งผลประโยชน์ตามที่ตกลงเอาไว้โดยฝั่งเจ้าของค่ายอ้างว่าเป็นเพลงของน้องสาวตนอันนี้ถูกเป็นเพลงของลิลลี่ถูกต้องค่ะ จึงยังไม่แบ่งรายได้ที่ได้จากยอดวิวทางแพลตฟอร์มของ YouTube ตามที่เคยตกลงปลงใจกันไว้โดยทางฝ่ายนักร้องชายก็ได้แต่อดทน เก็บมาตลอดที่ผ่านมา คืออันนี้หนูมีคำถามตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวว่า เหตุใดทำไมน้องถึงต้องอดทนกับเรื่องแบบนี้ ถ้าหนูไม่ได้รับความยุติธรรมตั้งแต่วันแรกอ่ะ หนูควรที่จะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนี้ตั้งแต่วันแรกหรือเราสามารถโทรเคลียร์กันได้ แต่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้ทุกคนรู้อีกว่าทำไมเราถึงไม่โทรเคลียร์กันเดี๋ยวมันมีเรื่องอีกค่ะคือจริงๆในเรื่องของน้ำใจเนี่ยหนูมีให้น้องแน่นอนแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราไม่ได้คุยกัน หรือว่าทางของพ่อน้องเนี่ยรับข้อตกลงของเราไม่ได้ คือจะให้ 30% อ่ะมันให้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ากรณีที่เจนนี่เนี่ยเคยไป feat เพลงให้กับคนอื่นเนี่ยหนูไม่เคยไปเรียกร้องตรงยอดวิว 30% ตรงนี้เลย แต่ในเมื่อเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ยดัง 350 ล้านวิวเนี่ย แน่นอนว่าทางน้ำใจเนี่ยเราก็มีให้แต่มันไม่ได้เราไม่ได้ให้ไปเพราะว่าเราไม่ได้คุยกัน คือคุณพ่อน้องเนี่ยหลังเกิดเรื่องเนี่ยไม่เคยรับโทรศัพท์หนูเลย นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าอ่ะนี่นะคะเพจเนี้ยเป็นคนเริ่มนะคะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยพอเพจนี้เป็นคนเริ่มเนี่ยมีคนแชร์ทั้งหมดนะคะ 6,000 กว่าคน หนูขออนุญาตลบชื่อนะคะ 6,000 กว่าคนที่แชร์ เลยทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนูด่าแม่ด่าเนาะจริง ๆ แล้วเรื่องที่โซเชียลเข้ามาด่าเนี่ยหนูมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเกิดมีการโพสต์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยคนที่เข้าข้างน้องก็ด่าหนู คนที่เข้าข้างหนูก็ด่าน้อง อันนี้น้องบอกว่าอยากให้หนูออกมาขอโทษตรงนี้หนูขอโทษพ่อน้องก้าวนะคะสำหรับคนที่เข้าไปด่าหรือว่าไปก้าวก่ายพ่อ หนูไม่เคยสั่งให้ใครไปด่าพ่อ แต่เรื่องนี้หนูต้องออกมาชี้แจง หนูเองเสียใจมากๆที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะหนูไม่เคยอยากให้เกิดตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ ไม่เคยอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณพ่อจำได้ หนูติดต่อคุณพ่อไปตลอด ตั้งแต่ที่เรามีปัญหากัน แต่พ่อไม่เคยได้รับการติดต่อจากหนู แต่ไม่เคยรับโทรศัพท์หนูหลังจากสายเดียวสายนั้น พ่อก็เลือกที่จะไม่คุยกับหนูเลย หนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะอ่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพ่อออกมาให้สัมภาษณ์ว่า พ่อโทรมาถามหนูว่า เพลงได้100 ล้านวิวแล้วไม่คิดถึงน้องมังเออ อ่ะทีนี้คำว่าไม่คิดถึงน้องมังเอ้ยเนี่ยหนูต้องขอโทษด้วยที่หนูอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าคำว่าไม่คิดถึงน้องเนี่ยแน่นอนอาจจะต้องเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตแน่นอนเพราะคอนเสิร์ตเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทางน้องเนี่ยได้ปฏิเสธค่ายเราแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องนั้น แต่ว่าไอ้คำว่าไม่คิดถึงน้องบ้างเหรอเนี่ยเราก็พอจะรู้ในความคิดของเราว่ามันคือเรื่องของผลประโยชน์ เราก็เลยถามคุณพ่อบอกคุณพ่อไปว่าคิดถึงตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ได้100 ล้านวิว หนูขอโทษเนี่ยหนูไม่ได้ประชดนะคะ หนูขอโทษจากใจเพราะหนูไม่อยากให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเนาะ โอเค ได้100 ล้านวิวเนี่ยไม่คิดถึงน้องบ้างเหรอ ตอนนั้นหนูบอกพ่อไปว่าหนูขอบคุณพ่อมากๆ และก็ขอบคุณน้องก้าวด้วยที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้ แต่ทีนี้คุณพ่อเข้าเรื่องว่า แล้วเรื่อง 30% ที่คุยกันไว้ล่ะ อ่ะ ทีนี้หนูก็บอกไปว่า 30% น้องไม่ได้แล้วนะคะพ่อ เพราะว่าน้องอ่ะไม่ได้อยู่สังกัดเดียวกับหนู หนูก็เลยบอกว่าน้องอ่ะไม่ได้ในส่วนนี้ ทีนี้พอหนูบอกว่าน้องไม่ได้ในส่วนนี้คุณพ่อเนี่ยก็เริ่มที่จะคือหนูสัมผัสได้ว่าคำพูดคนเราอ่ะคือคนตายตายแล่งกันนั้นคือมันเข้าใจกันนี่คือคำพูดตอนนั้นนะพ่อก็ไม่ค่อยโอเคที่หนูไม่แบ่ง 30% ให้น้อง ทีนี้พอหนูไม่ได้แบ่ง 30% ให้น้องเนี่ย หนูก็เลยถามคุณพ่อไปว่า พ่อ แล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่ได้แบ่ง 30% ให้เนี่ยทางพ่อเนี่ยอยากให้หนูแบ่งให้น้องเท่าไหร่ นะคะตอนนั้นหนูถามไปตรงๆเลยเพราะว่าแน่นอนว่าที่คุณพ่อโทรมาเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องนี้นะคะแต่ว่าหนูอะถ้าให้เป็น 30% ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นข้อตกลงที่เรามีกันไว้ตั้งแต่แรกอันนี้ทางน้องรู้ดีทางเรารู้ดีนะคะแล้วก็ทีนี้ พอคุยกับคุณพ่อไปสักพักเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่า บอกว่าอะไรนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ได้รู้กันว่า30% น่ะน้องไม่ได้ แล้วก็คุณพ่อบอกว่าแค่นี้ก่อนขับรถอยู่เดี๋ยวโทรกลับ หรือว่าเดี๋ยวค่อยติดต่อกันใหม่อะไรสักอย่างนี่แหละหนูก็เลยวางสายกับพ่อไปทีนี้พอวางสายกับพ่อปุ๊บเนี่ยอ๋อแต่ว่าตอนที่คุณพ่อโทรมายังมีอีกเรื่องนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณพ่อโทรมาคือคุณพ่อบอกว่า รู้ไหมว่าวันที่ถ่าย MV อ่ะ 10,000 ที่ให้ค่าจ้างไปอ่ะน้องอ่ะไม่พอเพราะว่าน้องอ่ะมีค่าซื้อชุดค่าที่พักค่ากินอะไรต่างๆทีนี้เนี่ยพอหนูได้ยินแบบนี้หนูก็ไม่สบายใจแหละเพราะว่าถ้าน้องไม่พอคือตอนนี้เพลงมันดังตั้ง100ล้านวิวอ่ะแล้วคนที่เขาออกมาบอกว่าเขาไม่พอเนี่ยซึ่งเราก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าน้องควรจะได้รับในสิ่งที่น้องควรได้รับคือค่าตัวเนี่ยควรจะได้ครบถ้วนแต่วันนั้นถ้าจำได้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่พักเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยบอกเองว่าพ่อมีญาติอยู่ที่สีชนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพ่อไปนอนบ้านญาติหนูก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องที่พักก็ขอโทษด้วยแล้วคุณพ่อก็บอกว่า เรื่องการกินเนี่ยวันนั้นเนี่ยคุณพ่อขอไปกินข้าวกับญาติหนูก็เลยไม่เป็นไรค่ะก็พ่อไปกินข้าวกับญาติหนูก็เลยไม่ได้จัดการเรื่องการกินให้พ่ออันนี้ก็ยิ่งขอโทษไปอีกนะคะแต่ว่าส่วนเรื่องชุดเนี่ยก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดเยอะว่าน้องเนี่ยซื้อชุดมาเท่าไหร่คือตอนนั้นคิดว่า 10,000 เนี่ยพอไหมเพราะว่าตอนที่โอนไปให้น้องเนี่ยก็คือถามน้องแล้วว่ามันพอไหมซึ่งทางน้องเองก็บอกมาว่ามันพอเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้ทีนี้พอวางสายไปเนี่ย วันนั้นที่วางสายไปเนี่ยเจนนี่เนี่ยก็เลยโทรหากับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในภาคใต้นะคะเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักทั้งฝั่งน้องและก็ฝั่งหนูว่าไปปรึกษาว่าเนี่ย สำหรับ ค่ายอดวิวตรงนี้หนูแบ่งไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ตกลงกันแต่แรกแล้วหนูจะทำยังไงกับเรื่องนี้ได้บ้างผู้ใหญ่ก็แนะนำมาว่างานให้หนูเนี่ย ก็แบ่งเป็นน้ำใจให้น้องไป นะคะหนูก็รับทราบและทีนี้หนูก็รีบโทรกลับหาพ่อเพื่อคุยเรื่องนี้พอโทรกลับไปเนี่ยคุณพ่อไม่รับสายแล้วพอพ่อไม่รับสายหนูก็เลยเลือกที่จะทักแชทน้องก้าวไปขออนุญาตเปิดแชทนิดนึงนะคะ ทักแชทน้องก้าวไป นะคะ ขออนุญาตเปิดแชทก่อนค่ะ ซึ่งจริงๆมันมีเป็นเอกสารนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแชทเลยดีกว่า <coughs> คือตอนนี้ที่หนูออกมาพูดวันนี้ หนูไม่ได้หวังให้ทุกคนจะเชื่อหนูนะคะแต่หนูขอออกมาพูดในมุมของหนูให้ฟังเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือจริงๆแล้วเรื่องของน้ำใจเรามีให้กันได้แต่เราต้องคุยกันไม่ใช่แบบขาดการติดต่อหนูไปแบบนี้ หนูทักแชทก้าวไปว่า ก้าวคือพี่รู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมา และตอนนี้พี่ก็ขอบคุณสำหรับเพลงที่ได้100 ล้านวิวที่น้องมีส่วนร่วมเดี๋ยวหนูหาแชทตรงนี้ก่อน พี่มิวหาแชทไอทีที่ว่าหนูทักไปบอกว่าตั้งแต่พ่อโทรมา ทีนี้หนูก็ทักไปหาก้าวประมาณว่าขอบคุณสำหรับน้องก้าวที่ทำให้เพลงนี้ได้100 ล้านวิวแต่ว่าทีนี้ พอได้100 ล้านวิวตอนนั้นอ่ะหนูโอนให้น้อง 20,000 อ่ะทุกคนอาจจะมองว่าน้อยนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นหนูเพิ่งได้ค่ายอดวิวแค่เดือนเดียวตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะอะไรเลยเพราะว่ายอดวิวเนี่ยถ้าใครทำช่อง YouTube เนี่ยจะรู้ดีว่ามันเข้ายังไงมันก็เข้ามาคือไม่มากอ่ะคือ 20,000 ที่ให้ไปสำหรับหนูตอนนั้นอ่ะมันโอเคแล้วหนูก็โอนไปให้ 20,000 เพราะว่ารู้สึกไม่สบายใจที่คุณพ่อบอกว่าค่าตัวน้องอ่ะมันไม่พอมันขาดทุนนู่นนี่นั่นหนูก็เลยโอนไปพอโอนไปปุ๊บ น้องเนี่ยก็บอกว่าเจอฉันเลี่ยงอ่ะเดี๋ยวกว่าจำไม่ได้ถึงแรงพิษเหลา เดี๋ยวขออนุญาตหาแชทแป๊บนึงมา แป๊บนึงนะคะหนูหาแชทก่อน ตื่นเต้นนะคะหนูบอกเลยใครไม่เป็นหน่วยนี้ไม่รู้เลยว่ามันตื่นเต้นมาก อันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้ก็เป็นค่าตั๋วนะคะที่โอนไป 10,000 บาทนะคะแล้วก็ถามน้องว่าพอไหมน้องก็บอกว่าได้ครับพี่ขอบคุณมากครับแล้วก็มีนา8 มีนาเราก็นัดกันถ่าย MV นู่นนี่นั่นทีนี้เพลงเสร็จแล้วหนูก็ส่งให้น้องนะคะหลังจากสักพักหนึ่งหนูก็บอกว่าเนี่ยเสียงก้าวพี่ชอบมากเลยขอบคุณมากๆนู่นนี่นั่น แล้วก็หนูบอกว่าค่ายเพลงพี่เสร็จแล้วนะเผื่อน้องสนใจ คือบอกก้าวว่าตอนนี้หนูทำค่ายเพลงแล้วค่ายเพลงหนูเสร็จแล้วเผื่อก้าวสนใจอยากมาเป็นนักร้องหนูก็เสนอไปและน้องก็บอกว่าเดี๋ยวถามพี่ๆพ่อๆวงๆก่อนนะครับหนูก็บอกว่าจ้าแต่เหมือนน้อง ต่อหนูก็บอกว่าต่อให้น้องไม่ได้อยู่ในค่ายพี่เนี่ยน้องก็ไปได้ไกลอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นแชทที่หนูพิมพ์ไปนะคะ และทีนี้เราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องเพลงเพราะช่วงนั้นเนี่ยเพลงในกระแสดีมาก แล้วก็ปรึกษากันเรื่องงานรีวิวนะคะน้องก็ปรึกษากันก็เสนอราคาให้น้องไปว่าน้องควรราคานั้นราคานี้ ก็คุยกันเรื่องของรีวิวแล้วก็คุยกันเรื่องชุด วันถ่าย MV นะคะเดี๋ยวหนูหาแชทนี้ไม่เจอ ประเด็นตอนนี้คือหาแชทที่ว่า ที่พ่อโทรมาไม่เจอ แป๊บนะคะทุกคน ใครไม่อินหรือว่าไม่เชื่อหรือว่าไม่อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าวันนี้ได้ออกมาพูดฝั่งของตัวเองแล้ว ก็เดี๋ยวอยากให้ดูข้อเท็จจริงว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก่อนหน้านั้นที่หนูเงียบเนี่ยก็คือว่าหนูไม่ได้เงียบหายไปเป็นเดือนนะคะ เพลงดังปุ๊บเนี่ยเราก็ออกรายการทีวีมาด้วยกันตลอด จนกระทั่งเพลงดังได้ 100 ล้านวิว คือหนูไม่ได้เงียบหายขนาดนั้น เราเจอกันในรายการทีวีตลอด จนกระทั่งเพลง 100 ล้านวิวนะคะ พ่อก็เลยโทรมา เรื่องก็เลยเกิดขึ้น แป๊บนึงนะ อ่ะ เจอแล้ว โอเค ทีนี้เนี่ยค่ะ พอหนูวางสายคุณพ่อเสร็จนะคะ หนูก็บอกว่า หนูส่งแชทไปหาน้องว่า ถ้าพ่อน้องว่างแล้วให้โทรกลับมาหาพี่ได้เลยนะคะ พี่จะโอนค่าตัวให้น้องเพิ่มนะ เป็นน้ำใจจากทางพี่ที่เพลงได้ 100 ล้านวิว ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟีทกับเพลงนี้ ประเด็นเรื่องการขอบคุณที่น้องออกมาพูดว่า หนูไม่เคยขอบคุณอ่ะ อันนี้ไม่จริงนะคะ จริงๆ ขอบคุณตั้งแต่วันอัดเสียงด้วยซ้ำ ขอบคุณตั้งแต่อัดเสียง ขอบคุณวันถ่าย MV วันที่เราไปกินน้ำชาด้วยกัน หนูก็ขอบคุณมาตลอด ไม่รู้ทำไมว่าน้องถึงออกมาบอกว่าหนูไม่เคยขอบคุณ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็ไปออกรายการทีวีต่างๆ ก็จะขอบคุณตลอดนะคะ นี่หนูก็บอกว่าโอนเพลงได้ 100 ล้านวิวแล้ว ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟีทกับเพลงนี้ พี่ไม่รู้ว่าทำไมน้องไม่ค่อยอ่านแชทพี่ ขอให้น้องรู้ว่าหนูยังเหมือนเดิมเสมอ และทีนี้หนูโทรหาน้อง น้องไม่รับ หนูก็เลยโอนตังไปให้ 20,000 แล้วบอกว่าเป็นน้ำใจจากทางพี่นะครับ แล้วน้องบอกว่า พี่เดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับ หนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ พี่ไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมา น้องบอกว่าอยากรู้แค่นั้นไงครับ ไอ้อยากรู้แค่นั้นนี่คืออยากรู้ในเรื่องของ 30-70% นะคะ เผื่อใครสงสัยเนาะ หนูก็บอกว่าพี่ต้องขอโทษที่ตอนถ่ายทำเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าที่พักค่าชุดให้ พี่ผิดเองที่คิดไม่ถึง และน้องบอกว่าพี่สบายใจได้เลย ผมคุยกับพ่อเองครับ เดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับ ไอ้คำว่าที่น้องบอกว่าเดี๋ยวผมคุยกับพ่อเองครับเนี่ย หนูอะคิดไปเองหรือเปล่าว่าน้องเนี่ยอาจจะมีปัญหากับพ่อในเรื่องนี้ คือตอนที่พ่อโทรมาหนูไม่รู้ว่าพ่อได้บอกน้องไหมเนาะ นี่ค่ะ แล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวผมโอนกลับ ผมไม่สบายใจที่จะรับเงินพี่ หนูก็บอกว่าพี่ก็ไม่คิดว่าทุกอย่างจะมาไกลขนาดนี้ วันนี้พ่อน้องบอกว่าพี่ไม่สนใจน้องเลย พี่ยอมรับว่าพี่รู้สึกแย่มากๆ และทีนี้น้อง หนูบอกว่าไม่ต้องโอนกลับนะ เพราะมันเป็นน้ำใจจากพี่ น้องบอกว่าส่งเลขบัญชีมาที หนูบอกว่าเก้าจำไว้ มีอะไรทักหาพี่ได้เสมอ น้องบอกว่าครับ ผมสบายใจแล้วครับ พอน้องบอกว่าผมสบายใจแล้วครับเนี่ย ตอนนั้นเราโล่งมาก เพราะเรานึกว่าน้องเนี่ยสบายใจจริงๆนะคะ แล้วหนูบอกว่าพี่ยังเป็น FC น้องเหมือนเดิม และก้าวบอกว่า แต่ถ้าพี่ไม่รับกลับเนี่ย ผมก็ไม่สบายใจเหมือนกัน หนูบอกว่าไม่พือ ไม่พือก็ไม่เป็นไร รับไว้นะน้อง พี่ขอโทษที่คิดไม่ถึงเรื่องที่พักการแสดง พี่คิดน้อยไปจริงๆ พี่ไม่เคยลืมว่าเก้ามีส่วนร่วมทำให้เพลงนี้มีคนฟังมาขนาดนี้ เก้าบอกว่า ไม่พือครับพี่ ผมต้องการอยากให้พี่กลับจริง ๆ ครับ เพื่อความสบายใจของผม ผมรับตังค์พี่ไว้ไม่ได้ หนูบอกว่าน้องเก็บไว้นะ น้องบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้บัญชี ผมจะพยายามหาทางคืนไปนะครับ แล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมาก ถ้าน้องคืนพี่ก็ไม่สบายใจไปอีกนาน พี่แหลงจากใจเลยพี่คิดมากจนนอนไม่หลับ และน้องก็โอนกลับมา ทีนี้พอน้องโอนกลับมาเนี่ย หนูก็คุยกันต่อว่า พี่เห็นพ่อส่งข้อความมา พี่ไม่ทันอ่านเห็นลบไปมีอะไรหรือเปล่า คือพ่อเนี่ยส่งข้อความมาอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้อะไรหนูอ่านไม่ทัน แล้วพ่อก็ลบข้อความนั้นไปนะคะ ถ้าหน้าตาดูไม่ได้ต้องขอโทษนะคะ เพราะว่าเครียดจริงๆเรื่องนี้ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะๆดีขึ้นเยอะแล้ว ทีนี้หนูก็ทักหาน้องตลอดว่าน้องก้าวครับ ถ้าว่างอยากชวนน้องมาร่วมคอนเสิร์ตกับพี่ น้องบอกได้นะ ถ้างานไหนเจ้าภาพไม่จ้างพี่ค่อยแบ่งให้เอง คนดราม่าเยอะว่าเราไม่ได้ร้องเพลงร่วมกัน พี่ไม่อยากเป็นข่าวเสีย อีกอย่างถ้าเราได้ภาพเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน เราอาจจะขายงานคู่กันก็ได้นั่นเป็นความคิดของหนูตอนนั้นนะคะ แล้วเมื่อวันที่ 30 พฤษภาหนูก็ส่งต่อไปว่า น้องพี่จะติดต่องาน ถ้าไม่รับบอกพี่นะ เขาอยากเจ้าภาพอยากได้ทั้งหมด ถ้าติดปัญหาตรงไหนคุยกับพี่ตรงๆได้ พี่เห็นน้องไม่ตอบแชทพี่ไม่สบายใจเลย แล้วหนูก็ทักไปมาอีกว่า พี่จะติดต่องานนะน้อง และน้องก็ให้เบอร์ผู้จัดการน้องมา และหนูบอกว่าคุยกันเสร็จแล้วตอนนั้น ก็คุยกับผู้จัดการเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เรื่องล่าสุดพอเกิดขึ้นเนี่ยหนูก็เลยทักหาน้องว่าก้าวพี่รอน้องตอบนะคะ เราจะได้เคลียร์กันหรือว่าไม่สะดวกให้ทางผู้ใหญ่โทรมาได้เลยปัญหาจะได้เคลียร์แชทก็จบตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็มาเสนอว่าทำไมถึงไม่ไปเคลียร์กันข้างหลังทำไมไม่ติดต่อน้องไปคือจริง ๆ ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยให้น้องเนี่ยเอ้ยให้ผู้ใหญ่เนี่ยโทรติดต่อทางฝั่งน้องแล้ว แต่ว่าทางฝั่งน้องเนี่ยก็ไม่โอเคที่จะเคลียร์แล้วก็ไม่ได้นัดเจอจนน้องเนี่ยออกมาแถลงข่าวในที่สุดนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือคนด่าหนูเยอะมาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาแค่คนที่เข้าใจก็พอเนาะตอนนี้ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ยไม่มีนะประเด็น 70-30 ก็คุยไปแล้วว่ามันไม่ได้เป็นสัญญาใจแต่มันเป็นข้อเสนอที่เรายื่นให้ แล้วก็เรื่องค่าตัว 3,000 บาทที่น้องบอกว่าหนูจะให้น้องไปคอนเสิร์ตในราคา 3,000 บาท ไม่มีอยู่จริง เพราะว่า 3,000 บาทเป็นข้อเสนอที่บอกไว้ว่าถ้าน้องมาอยู่ค่ายหนูถึงจะได้ 3,000 บาทนะคะ ถ้าน้องอยู่กรุงเทพอย่างที่บอกว่าลงใต้ 3,000 อ่ะเป็นหนูหนูก็ไม่มาเพราะมันน้อยไปเนาะทีนี้เรื่องที่บอกว่าหนูเปิดประเด็นให้คนด่าพ่อหนูบอกไปแล้วว่าหนูไม่ได้เป็นคนเปิดนะคะ เพจนั้นเป็นคนเปิด แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกทุกคนคือ เพจนั้นเนี่ยออกมาคอมเมนต์ว่าคนเนี้ยคือเป็นคนให้ข่าวเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนเนี้ยคนในรูปเนี้ยก็คือแม่ของน้องนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแม่ของน้องจริงหรือเปล่า แต่เพจเนี้ยออกมาบอกว่าแม่ของน้องเนี่ยเป็นคนให้ข่าว ก็คือบอกว่าแม่บอกว่าใครจะกลับคำยังไงก็ได้ความจริงก็คือความจริง แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นแชทที่แม่เนี่ยโทรหาเพจนี้นะคะ เพื่อให้เพจนี้เป็นสื่อ ในการ ออกมาโพสต์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแล้วหนูไม่ใช่เป็นคนเริ่มทางน้องนี่แหละ ทางผู้ใหญ่น้องไม่ใช่น้องหรอก หนูรู้ว่าเรื่องนี้เกิดจากผู้ใหญ่ของน้องเนี่ยผู้ใหญ่ของน้องเนี่ยเป็นคนเริ่ม พอเริ่มปุ๊บคนมาด่าหนูด่าแม่หนู หนูก็เลยออกมาปกป้องตัวเอง และทำให้คนเนี่ยกลับไปด่าพ่อของน้อง ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ ขอบอกคนที่กำลังด่าว่าจริงๆ ถ้าจะด่าอะไรเนี่ยด่าเป็นรายคนนะคะ ไม่ต้องไปด่าคุณพ่อคุณแม่ของใครทั้งนั้น อ่ะต่อนะคะ เรื่องของคำขอบคุณก็บอกไปแล้วว่าไม่เคยมีสักครั้งที่ไม่ขอบคุณคือขอบคุณน้องตลอดมา แล้วก็เรื่องเอกสารที่น้องส่งมาแล้วน้องบอกว่าหนูทำเมิน หนูจะบอกว่าหนูไม่เคยได้รับเอกสารที่น้องส่งมาเลย แล้วเอกสารที่ส่งมาคือเอกสารเกี่ยวกับอะไร ตอนนั้นหนูอยู่บ้านหลังเก่า คือมีแม่มีหนู แล้วก็มีลิลลี่เรายังไม่มีแม่บ้าน น้องส่งเอกสารมา แม่ไม่ได้รับ พี่ไม่ได้รับลิลลี่ไม่ได้รับ แล้วใครเป็นคนรับเอกสาร ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้น้องชี้แจง แจ้งชื่อมาว่าผู้รับเอกสารคือใคร แล้วก็อยากให้น้องออกมาพูดว่าเอกสารที่น้องส่งมาเนี่ยเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรนะคะ พี่จะได้รู้ว่าที่น้องส่งเอกสารมาเนี่ยเพื่ออะไร แต่น้องส่งมาหลังเพลงออกนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอกสารเกี่ยวกับอะไรเนาะ ทีนี้ เรื่องที่พ่อน้องโทรมาอันนี้หนูก็เคลียร์แล้วนะคะ ว่ามันเริ่มต้นจากประเด็น 70-30 ก็จบไปนะคะ ที่พ่อน้องออกมาพูด แล้วก็พ่อน้องเนี่ยไม่ได้มีการสอนอะไรนะคะ เราคุยกันถึงเรื่องผลประโยชน์จริง ๆ วันนั้น ทีนี้ประเด็นเรื่องค่าตัว 500 บาทนะคะนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่ง ประเด็น 500 บาทเนี่ย น้องก้าวเนี่ยท้าให้หนูสาบานหนูก็สาบานตรงนี้เลยสาบานให้ชิบให้สาบานให้ตายเลยค่ะ นี่ก็ลูกหลานกูม่อโนราสาบานทุกคนเลยว่า ถ้ารายการไหนได้10,000 บาทเนี่ยคือออกรายการทีวีเนี่ยไม่เกิน10,000 บาทนะคะตอนนั้นเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงกันมาก ถ้ารายการไหนได้10,000 บาท เป็นไปไม่ได้ที่หนูจะให้น้องแค่500 บาท หนูไม่เคยให้น้อง500 บาท ถ้ารายการนั้นให้เรามา10,000แต่ถามว่า500 บาทมีจริงไหมมีจริงค่ะ แต่เป็นรายการที่เราก็ได้มาน้อย นะคะ ได้น้อย ให้น้อย ได้มากก็ให้มาก นะคะ แล้วถามว่าทำไมไปออกรายการทีวีถึงได้น้อย เรื่องนี้รายการทีวีไม่ผิดนะคะ เพราะว่ารายการทีวีเนี่ยคือสื่อที่จะทำให้เราทั้งคู่เนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น วันนั้นที่สื่อติดต่อไปเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยต่างยินยอมไปโดยที่เราอ่ะไม่ได้ถามราคา เราไม่ได้คุยเรทราคา เพราะว่าแค่สื่อหรือว่าทีวีเนี่ย ไม่ต้องสาบานโชว์หลักฐานเลย คือมันโชว์หลักฐาน500นี่ไม่ได้ไงคะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายรายการเสร็จเนี่ย เราจะแบ่งเงินกันก่อนแยกย้ายนะคะ คือ500 บาทเนี่ยไม่มีอยู่จริงอ่ะเดี๋ยวหนูมีหลักฐาน2รายการที่หนูเคยโอนผ่านแชท เดี๋ยวหนู ให้ช่วยหานะคะ มีรายการหนึ่งที่ได้ 3,000 และหนูโอน 1,500 แล้วก็อีกรายการหนึ่งเนี่ยหนูก็โอน 1,500 ก็คือ 2 รายการนั้นอ่ะ 3,000 บาทนะคะ ก็เพราะฉะนั้นและรายการละ 500 บาทเนี่ยไม่มีจริงนะคะ ถ้าได้ 10,000 เนี่ยให้มากกว่านั้นแน่นอน ให้ตามสมเหตุสมผล จะบอกว่าการไปออกรายการทีวีแต่ละครั้งเนี่ยเราต่างคนต่างรู้ดีว่าเราไปเพื่อโปรโมท เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราอาจจะต้องยอมเจ็บตัวบ้าง ซึ่งหนูก็ไม่เคยบังคับน้องว่าน้องต้องมานะ เพราะถ้าน้องไม่มาเนี่ยรายการไม่เอาพี่ หนูไม่เคยบังคับ และทุกครั้งที่เราแยกย้ายกันตอนที่เราไม่เคยมีปัญหาเนี่ยเรายังพูดดีกันอยู่เลย วันนั้นที่รับเงิน 500 บาทหนูยังถามเลยว่าพอไหมเพราะว่ารายการให้มาน้อยมาก หนูขออนุญาตไม่ชี้แจงว่ารายการอะไรให้น้อยให้มาก เพราะว่ารายการทีวีไม่ผิดเขาคือสื่อที่ช่วยเราโปรโมทให้เรามีทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ขอเอ่ยแต่จะขออนุญาตชี้แจงว่ามีอยู่รายการหนึ่งนะคะ ที่หนูไปกับน้อง แล้วรายการเนี่ยส่งไลน์มาหาหนูว่า นี่นะคะ น้องเจนนี่รบกวนแบ่งค่าน้ำมันรถให้น้องก้าวนิดนึง พอดีน้องก้าวทักมาถาม แต่ตอนแรกน้องก้าวไม่ได้แจ้งว่าขอค่าน้ำมันด้วย นี่นะคะ ก็คือรายการเนี่ยดิวหนูกับลิลลี่เนี่ยแยกแล้วก็ไปดิวน้องก้าวเองนะคะ เดี๋ยวแล้วน้องก้าวบอกน้องก้าวก็ทักมาว่า พี่มีค่าน้ำรถค่าน้ำรถวะพี่มีค่าน้ำมันรถไอ้ผมไหมแล้วหนูก็ไม่ถามอะไรมากหนูก็บอกว่าขอเลขบัญชีน้องน้องบอกเคครับ แล้วหนูก็บอกไปว่าพี่ไม่รู้เพราะว่ารายการเนี้ยเขาติดต่อน้องเองหนูก็เลยไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวน้องก้าวเพราะว่ารายการน่ะติดต่อน้องก้าวเอง ทีนี้พอรายการบอกว่าให้แบ่งให้หน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้คุยกับก้าวไว้ตั้งแต่ต้นหนูก็แบ่งให้ค่ะหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยคือแบ่งก็คือแบ่งอะค่ะทุกคน ทีนี้น้องก็ส่งเลขบัญชีมา แล้วหนูก็บอกว่านึกว่าน้องคุยกับรายการแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ทีนี้น้องก็บอกว่าใช่ผมก็งงเขาบอกว่ารวมมากับพี่แล้ว แล้วหนูก็บอกว่าเพราะตอนที่พี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถด้วย เพราะตอนพี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถด้วย ของพี่พี่ขอไป 3,000 เขาให้มา 3,000 ของก้าวกี่บาทนะคะ รายการนี้ขออนุญาตชี้แจงว่าเท่าไหร่แต่ไม่ต้องรู้ว่ารายการไหนนะคะ ก็ได้มา 3,000 แล้วก็หนูถามว่าของก้าวกี่บาทน้องบอกว่าแป๊บนะ หนูบอกว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่แบ่งไป ทีนี้หนูก็บอกว่า แล้วแต่น้องก็บอกว่าเดี๋ยวมันมีชื่อรายการอยู่ขออนุญาตปิดชื่อรายการนะคะ อันนี้อ่านตามความเป็นจริงดีกว่า ถ้าอันไหนไม่เป็นความจริงเนี่ย น้องอ่ะสามารถออกมาแถลงได้เลยนะคะ น้องบอกว่าแล้วแต่พี่เลยครับ หนูก็เลยบอกว่างั้นของวันนี้กับของพรุ่งนี้เอ้ยน้องทักมาอีกวันใช่ไหมเราบอกว่าของวันนี้กับของเมื่อวานที่รายการให้โอนแทนเนี่ยพี่ให้ไป 3,000 บาท นั่นแปลว่าคือหนูตีไปให้วันละ 1,500 บาท ก็คือวันแรกที่หนูได้มา 3,000 เนี่ยหนูก็แบ่งให้น้องไป 1,500 บาท แล้วทุกคนลองคิดดูว่าเนี่ยค่ะนี่คือสลิป 3,000 ที่โอนไป อันนี้คือ 2 รายการนะคะ 3,000 บาท แล้วรายการแรกเนี่ยได้มา 3,000 บาท แล้วก็รายการที่2เนี่ยก็ได้มาอีกยอดหนึ่งนะคะ ก็เลยแบ่งไปให้เนี่ย 1,500 บาท 2 วันรวมเป็น 3,000 บาท ซึ่งทุกคนลองคิดดูว่าหนูได้มาแค่ 3,000 เนี่ยหนูแบ่งให้น้องแล้ว 1,500 นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าได้มาเป็นหมื่นเนี่ยจะให้แค่ 500 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ และถ้าตอนนั้นเนี่ยที่หนูให้ไป 500 แล้วน้องก้าวบอกว่าน้องไม่โอเคเนี่ยทำไมน้องไม่บอกพี่ คือถ้าบอกแล้วพี่จะได้แจ้งเหตุผลว่าทำไมถึงได้เท่านี้ แล้วน้องเนี่ยก็สามารถเช็คกับรายการได้เลยว่ารายการไหนให้มาเท่าไหร่ อันนี้น้องสามารถเช็คได้ว่าทำไมน้องถึงได้เท่านั้น ให้น้อยหนูพี่ก็แบ่งน้อย ให้มากพี่ก็แบ่งมาก แล้วก็ที่น้องก้าวบอกว่าน้องก้าวต้องเดินทางไปถ่ายรายการจากพัทลุงไปกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ใช่ความจริง เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว น้องอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันที่น้องตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาค่ายพี่น้องก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าบางรายการที่พี่แบ่งให้500อ่ะคือพี่ก็ได้มาไม่เกิน 3,000อ่ะพี่ก็เลยแบ่งให้500อ่ะแล้วแต่พี่อ่ะกับลิลลี่ตอนนั้นเรายังไม่ซื้อรถตู้ เราเช่ารถตู้ไปน้องคิดดูค่าโรงแรมค่ารถตู้ของปีกับมันเข้าเหนือเหมือนกัน แต่เราไปเพื่อโปรโมทและพี่ก็ไม่ได้บังคับก้าวด้วย คือเราไปเพื่อโปรโมทและตอนนั้นอ่ะเราก็ดีกัน แล้วก็ย้ำตรงนี้ว่าถ้ารายการไหนที่ให้ 10,000 บาท ไม่ใช่ 500 แน่นอน1,000,000%นะคะ สาบานไว้ตรงนี้สาบานให้ชิบหายเลยนี่เป็นลูกหลานคุณพ่อโนรา ถ้าได้ 10,000 บาทไม่ได้ให้500แน่นอนนะคะ โอเคเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ ก็จบไปในประเด็น10,000ให้500นี่ไม่จริง แล้วก็ได้น้อยก็ให้น้อยได้มาก็ให้มาให้ตามความเหมาะสมนะคะ ทุกคนซึ่งเรื่องของยอดวิวเนี่ย 30% ก็คือบอกตรงนี้ว่า คนทำธุรกิจจะรู้ดีว่าให้ไม่ได้ทุกคนอาจจะมองเห็นว่า ทุกวันนี้เราได้300 ล้านวิว เรามีตังค์ด้วยนะแต่ทุกคนไม่เคยเห็นจังหวะที่ว่าเพลงที่เราขาดทุนเป็นสิบสิบเพลงเดียวลงทุนแล้วเราขาดทุนเนี่ยเราไม่เคยมาบอกใครเลยทุกคนไม่เคยรู้หรอกเพลงมันไม่ดัง ทุกคนอย่ามาหวังแค่ว่าเพลงดังแล้วเรารวยจากเพลงนี้เพลงเดียว แล้วก็มีคนบอกว่า 1 ล้านวิวได้ 30,000 บาท อันนี้ไม่จริงนะคะ อันนี้ลองศึกษาดูทางช่อง YouTube ว่าแต่ละช่องเนี่ยรายได้จะไม่เหมือนกัน 1 ล้านวิวไม่ใช่ 30,000 บาทอย่างแน่นอน ทีนี้แล้วก็เป็นเรื่องของน้ำใจ น้ำใจที่ทำไมหนูแบ่งให้น้องไม่ได้ เพราะว่าหนูเนี่ยโทรหาพ่อน้องแล้ว แล้วพ่อน้องก็ไม่รับ ทีนี้โอนตังไปให้น้อง20,000แล้วน้องก็โอนกลับมา แล้วยายหนุ่ยทำปรือ ในเมื่อ20,000ก็โอนกลับ แล้วยายหนุ่ยทำปรือให้หนุ่ยไปยัดเยียดตังให้น้องเหรอ ก็น้องไม่สบายใจที่จะรับเงินไว้ แต่หนูก็ยังส่งแชทไปหาตลอด